กาแฟสักแก้วในตอนเช้า หรือจิบชาร้อนๆ เพื่อพักผ่อนในวันหยุดสบายๆ ด้วยหม้อต้มน้ำไฟฟ้า
ตัวช่วยที่ทำให้คุณชงเมนูโปรดง่ายๆ จาก HOMMII ครับ
หม้อต้มน้ำรุ่นนี้มีความจุขนาด 16 ลิตร เหมาะมากๆเลยสำหรับงานสัมมนา ออฟฟิศ หรือใครที่ชอบดื่มน้ำร้อนเป็นประจำ มีหม้อต้มน้ำรุ่นนี้ไม่ต้องชงน้ำร้อนบ่อยให้เปลืองพลังงานเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกัน
ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องเติมน้ำลงไป แต่ว่าอย่าให้เกินระดับแม็กนะครับ เราสามารถดูปริมาณน้ำในถังได้จากเกจวัดระดับตรงนี้ได้เลย ปิดฝาแล้วหมุนปุ่มลูกบิดไปยังอุณหภูมิที่ต้องการ ตัวนี้สามารถปรับอุณหภูมิได้สูงสุดถึง 110 องศา เมื่อเซตอุณหภูมิที่ต้องการได้แล้วเนี่ยตัวเครื่องก็จะเริ่มทำงานทันทีครับ
ด้วยกำลังไฟ 2,800 วัตต์นะครับทำให้เราไม่ต้องรอความร้อนนาน เมื่อสถานะไฟขึ้นสีเขียว ก็จะทำให้เราสามารถชงเครื่องดื่มได้เลยครับ แล้วก็ไปปรุงอาหารต่อได้เลยครับน้องเจ้านาย ไม่ต้องตกใจผ้าคลุมสีดำตรงนี้นะครับน้องเจ้านาย เพราะเนี่ยคือผ้าคลุมกันความร้อนที่ช่วยคงความร้อนให้อยู่ได้นาน และป้องกันการสัมผัสโลหะส่วนที่เป็นความร้อน เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายขณะใช้งานนั่นเองครับ
หลังจากการใช้งานเนี่ยเราสามารถทำความสะอาดได้อย่างง่ายมากๆเลยนะครับพี่สแตมเพียงแค่รอให้เครื่องเย็นเนี่ยก็สามารถล้างทำความสะอาดได้อย่างปกติเลยนะครับโดยด้ามจับกับฝาของเขาเนี่ยถูกออกแบบมาอย่างดีทำให้จับได้โดยที่ไม่ร้อนมือ แบบนี้เรียกได้ว่าเป็นการออกแบบที่เรียบง่าย แต่คำนึงถึงการใช้งานอย่างดีมากๆเลยนะครับพี่สแตมครับถ้าอยากได้เครื่องนี้ไว้ที่บ้านสักเครื่องนึงเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ
ง่ายๆเลยครับ แค่เข้าไปช็อปที่เว็บไซต์ HomePro HomePro Application หรือ HomePro สาขาใกล้บ้านได้เลยครับ
อย่าลืมไปช็อปกันนะครับ